เปล่า จะปลอด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่หลายคนก็ยังมีคำถามในใจที่ยังไม่ได้รับคำตอบ เช่น จะเห็นผลจริงหรือเปล่า จะปลอดภัยไหม เป็นโรคต่างๆ ทานได้ไหม จะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรือเปล่า ด้วยความที่เป็นเภสัชกร บวกกับประสบการณ์ทำงานมากว่า 10 ปี ทั้งด้านการตลาดและด้านการวิจัยและพัฒนา น้ำหวานได้คิดค้นสูตรผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพและความงาม อยู่เบื้องหลังสินค้าแบรนด์ดัง ๆ มากมาย ตลอดจนการดูแลผู้บริโภคจำนวนมหาศาล จนมีความรู้ความเข้าใจว่าผู้คนต้องการอะไร มีปัญหาสุขภาพอะไรที่เขาต้องการให้ผลิตภัณฑ์มาตอบโจทย์ ด้วยผลลัพธ์ของสินค้าจึงเกิดการซื้อซ้ำ จนทำให้ธุรกิจเกิดการเติบโต และอยู่ในตลาดอย่างยาวนานต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากสูตรที่ดีที่น้ำหวานมั่นใจ และการเลือกใช้สารสกัดนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลระดับโลก ซึ่งมีงานวิจัยรองรับมากมาย สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือ ผู้ผลิตที่มีมาตรฐานและจรรยาบรรณที่ดี เหมือนเราจะทำอาหารดีๆ สักจาน คัดสรรวัตถุดิบจากทุกมุมโลก ใช้ผักออร์แกนิก ใช้เนื้อสัตว์ปลอดสาร แต่หากครัวที่ใช้ปรุงอาหารไม่ได้มาตรฐาน หรือเชฟที่ทำอาหารไม่มีสุขลักษณะ อาหารที่เราได้จากครัวนี้ก็จะไร้ซึ่งคุณภาพไปเลย วันนี้เรามั่นใจได้เลยค่ะ เมื่อผู้ผลิตของเราคือบริษัท DOD Biotech จำกัดมหาชน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญจากประสบการณ์ในการผลิตสินค้ามาแล้วหลายร้อยตราสินค้า ได้รับการรับรองคุณภาพจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม ว่ามีคุณภาพ ปลอดภัยตามมาตรฐานสากล มุ่งเน้นนวัตกรรมทันสมัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ควบคุมการผลิตภายใต้ระบบ Clean Room ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับการผลิตยา ผ่านการรับรองมาตรฐาน GMP จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ยังมี GMP Codex HACCP ISO 22000 จากสถาบัน Intertek และผ่านการรับรองมาตรฐานฮาลาล เรายังมีห้องแลบที่ใช้ค้นคว้าและวิจัย มีโรงงานสกัดสารสำคัญจากพืชสมุนไพร ที่ลงทุนสร้างมูลค่ากว่า 300 ล้านบาท เพื่อมุ่งสร้างชื่อเสียงผลิตภัณฑ์ไทย ให้โด่งดังไปไกลในระดับสากล ทุกๆผลิตภัณฑ์ก่อนออกสู่ตลาด เรามีการทดสอบกับกลุ่มตัวอย่าง ทั้งในด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัย น้ำหวานกล้าพูดอย่างมั่นใจว่า ผลิตภัณฑ์ของ Ultima Life มีความถึงพร้อมด้วยองค์ประกอบทุกด้าน เพื่อตอบโจทย์ทุกคนที่รักสุขภาพค่ะ
Ultima Life ที่สุดของนวัตกรรม นำเทรนด์สุขภาพ
โอเค สวัสดีค่ะ ได้ยินแม่ไผ่ชัดไหมคะสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเด้อจ้า เดี๋ยว test เสียงแม่ไผ่แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาต test เสียงตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่ก็ได้ยิน เภสัชกรน้ำหวานนะคะ ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องราวของบริษัทไปนะคะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่เรื่องใหม่
โอเค โอเคนะคะ เมื่อสักครู่นะคะเราก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเภสัชกรน้ำหวานนะคะ คือสินค้าของแม่ไผ่ที่กินอยู่นี้ค่ะบอกเลยว่าปลอดภัยนะคะ ใครที่มาดูตอนนี้สามารถดูย้อนคลิปได้นะคะ เพราะบอกก่อนเลยนะคะว่าเราปลอดภัยถ้าไม่ปลอดภัยแม่ใบไผ่ก็ไม่ทำการตลาด วันนี้นะคะ หัวข้อที่แม่ไผ่จะพูดนะคะ แม่ไผ่จะเล่าอย่างนี้ว่าแม่ใบไผ่เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเนาะที่ เคยก่อนแต่งงานผอมแล้วก็อ้วนตอนมีลูกและหลังจากนั้นน้ำหนักตัวแม่ไผ่ก็คงค้างนะคะย้ำนะว่าคงค้างคือยังไงก็ไม่ลงทำมาหลายวิธีนะคะจนมารอดด้วยสินค้าออติมาไลฟ์และแล้วนะคะแม่ใบไผ่เนี่ยหลายคนก็คงเห็นที่แม่ไผ่ผอมลงผอมลงนะคะแต่วันนี้ค่ะแม่ใบไผ่ก็เหมือนได้สร้างหุ่นใหม่ให้กลับมาอ้วนเพื่อที่ให้ จะได้เป็นข้อพิสูจน์ว่าหลังจากนี้ไปอะค่ะ14 วันนี้สามารถลดหุ่นได้จริงไหมคือตอนนี้เดี๋ยวแม่ไผ่จะให้ดูคลิปวิดีโอพุงแม่ไผ่นะคะคือแม่ไผ่อะบิ้วน้ำหนักคือแบบว่ากินทุกอย่างนะคะเพื่อที่ให้ตัวเองอะมีพุงเกิดขึ้นพอเรามีพุงเกิดขึ้นเชื่อไหมคะว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นเราไผ่จะทำการตลาดให้เห็นทุกคนเห็นไปเลยพร้อมๆกับที่ไผ่เป็นอยู่อะค่ะคือไผ่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถลดได้จริงนะแล้วสิ่งที่แม่ไผ่ก็กินจริงนะแล้วแม่ไผ่จะค่อยๆเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงต้องกินอาหารเสริมหลายตัวกินตัวเดียวไม่ได้ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวจะให้คำตอบแต่ละคนนะคะหลายคนนะคะว่าจะเป็นการลดน้ำหนักที่แบบว่า ยั่งยืนไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้แม่ไผ่จะให้คำตอบเนาะเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะคะ โอเคเดี๋ยวแม่ไผ่นะคะจะให้ดูคลิปวิดีโอแม่ไผ่วันนี้นะแม่ไผ่ได้ เซตหุ่นตัวเองเมื่อวานเนาะได้ดูคลิปแม่ใบไผ่ที่ใส่เดี่ยวสีดำนะคะอันนั้นคือหุ่นยังไม่ลีนนะคะคือยังมีหน้าท้องเดี๋ยวแม่ไผ่วันนี้จะโชว์หน้าท้องให้ทุกคนดูนะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นหลักฐานให้ทุกคนได้เห็นว่าวันนี้แหละมันจะเป็น หลักฐานให้ทุกคนได้รู้เลยว่าแม่ไผ่คือลดจริงแล้วก็ตั้งใจจริงๆนะคะในการลดครั้งนี้มากๆเลยเดี๋ยวจะให้ลองดูคลิปวิดีโอพุงของแม่ใบไผ่เนาะว่ามันใหญ่แค่ไหนแล้วมันแบบว่า มันเขาเรียกว่าอะไรเราจะลดได้จริงไหมนะคะเดี๋ยววันนี้แม่ไผ่จะบอกวิธีการกินอาหารวันนี้เป็นวันแรกที่แม่ไผ่กินนะไผ่รู้สึกได้เลยว่าตัวเบาลงรู้สึกได้เลยนะคะตัวเบาลงเดี๋ยวแม่ไผ่ขออนุญาต มันจะได้ไหม แม่ไผ่ขออนุญาตเปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่งนะคะให้ดูหุ่นแม่ตัวเองขออนุญาตปิดกล้องตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อที่แม่ไผ่จะให้ดูอันนี้จะเป็นหุ่น ดูดิติดไม่ได้นะคะ เหมือนคนท้องอีกคนนึง ก็จะเป็นหุ่นของแม่ใบไผ่จริงๆที่ทำไมหลายคนบอกว่าอ้าวก็มึงผอมแล้วมั้งคือแม่ไผ่กำลังจะบอกอย่างนี้แม่ไผ่จะทำเรื่องราว story ใหม่ก็คือจะสร้างหุ่นของแม่ใบไผ่ใหม่โดยการที่จะให้ทุกคนนะคะได้รู้เลยว่าเฮ้ยกูลงจริงนะกูผอมจริงเมื่อก่อนนะที่ไผ่มาทำตลาดคือเอาตรงๆนะเราอยากรู้สินค้าจริงไหมเราก็ไม่ได้ถ่ายรูป before อะไรของเราเยอะไว้มากนึกออกปะเราก็กินปกติเลยเฮ้ยสุดท้ายมันลงจริงเลยต้องไปหารูปที่มันแบบว่าตอนเรากำลังหลังจากที่คือมันห่างกันไม่มากอะนึกภาพออกปะคือเราไม่มีรูปไว้เยอะไงเพราะเรายังไม่รู้ว่าสินค้าจะดีจริงไหมจนสุดท้ายแม่ไผ่ก็ได้พิสูจน์แล้วแล้วรอบนี้จะเป็นพิสูจน์ครั้งสุดท้ายก็คือจะให้ทุกคนเห็นนะคะครั้งนี้แม่ไผ่ก็มีเป้าหมายในการที่แม่ไผ่จะลดจริงๆก็คือแม่ไผ่อยากมีเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องหลายคนก็บอกว่าแม่ไผ่ผอมแล้วแต่จริงๆคือยังมีพวกไขมันส่วนเกินอยู่วันนี้นะคะแม่ไผ่ก็ได้เห็นหุ่นแม่ไผ่ไปแล้วเนาะเดี๋ยวแม่ไผ่จะเล่าให้ฟังว่าทุกๆวันทุกเริ่มตั้งแต่มื้อวันนี้เลยเราต้องกินอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือจะเป็นสูตรที่แม่เมื่อเช้าแม่ใบไผ่กินจริงๆนะคะคือเริ่มกิน ใครเห็นก็จะเป็นแบบว่าพวก TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมาทุกเช้านะคะแล้วแม่ไผ่จะกินผสมกับ IF คือการกินแบบ กินแบบอะไรนะ แม่ไผ่ลืมแบบเหมือนอดอะเหมือนแต่เรากินนะคะแต่จะมีช่วงเวลาที่เราไม่กินด้วยนะคะคือแม่ไผ่กินสูตร4 4 4นะคะคือถ้าใครดูก็จะรู้เวลานะเมื่อเช้าแม่ไผ่เริ่มกินตอนประมาณ 10 โมงครึ่ง 10 โมงครึ่งใช่ไหมคะกินมื้อเช้า 10 โมงครึ่งนะคะแม่ไผ่ก็กินแคลล็อก พี่เขาแนะนำเนาะว่าถ้าใครกินข้าวแม่ไผ่กินไอ้นี่ Off X ชาไข่มุกนะคะ Off X Slim Drink เนี่ยค่ะอันนี้คือชาลดพุงแม่ไผ่กินไปเมื่อเช้านะพร้อม กับแล้วก็กินข้าวคือแม่ไผ่หิวไงเป็นคนชอบกินก็คือหิวถ้าคนไหนนะคะที่จะลดเอาจริงๆคือจริงๆแม่ไผ่ถ้าจะกินข้าวแม่ไผ่ต้องกินแคลล็อกไปด้วยนะคะคือตัวนี้ แคลล็อกก็จะเป็นตัวนี้นะคะตัวของพี่เอมมี่ถือจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวบางคนใหม่มาไม่รู้คือถ้าตอนเช้ากินข้าวกินตัวนี้บวกแคลล็อกแล้วผ่าน15นาทีแล้วค่อยกินข้าวย้ำนะคะถ้าเรากิน2ตัวนี้อิ่มคืออิ่มไม่ต้องกินถ้ากินไม่อิ่มให้กินแคลล็อกด้วยพอแล้วก็อีก15นาทีกินข้าวแล้วคุณจะเห็นความแตกต่างของที่พุงคุณจะรูปร่างคุณเขาเรียกว่าอะไรจะ ลงได้ง่ายเพราะอันนี้เป็นชาลดพุงคือชื่อ Off X เป็นชื่อสารสกัดชนิดหนึ่งนะคะเขาบอกแล้วตัวนี้จะไล่ไขมันดื้อที่อยู่ในร่างกายของเราให้ออกไปนะคะคนไหนที่มีแบบตรงพุงมันเป็นไขมันดื้อใช่ไหมคะที่ออกยากตัวนี้จะช่วยไล่ให้กับเรานะคะเนาะแล้วพอเสร็จแล้วถ้าสังเกตวันนี้แม่ไผ่ไลฟ์สดนะคะตอนช่วงบ่าย 3 โมงครึ่งคือแม่ไผ่กินสูตร IF นะคะ4 4 แล้วก็16คือแม่ไผ่ก็จะกินตอน 10 โมงครึ่งนะคะก็อีกทีก็3 โมง ครึ่ง เนาะก็คือแม่ไผ่จะกินอยู่นี้ก็คือรอบเที่ยงของแม่ไผ่ก็เป็น3 โมงครึ่งก่อนแม่ไผ่กินแม่ไผ่ก็จะกินแคลล็อกตัวบนนี้ก่อน แล้วค่อยกินที่แม่ใบไผ่ไลฟ์สดไปคือตอนเที่ยงกินอาหารอะไรก็ได้ ในหลักสูตรนะคะเขาบอกว่า มื้อเที่ยงอะค่ะเป็นมื้อที่เป็นการวัดกับเราเท่านี้ตอนมื้อเที่ยงเราเลือกกินนะจะทำให้เราลดเร็วขึ้นถ้ามื้อเที่ยงอะคุณไม่เลือกกินก็ได้แต่ว่าผลลัพธ์คุณอาจจะช้าหน่อยเพราะว่ามื้อเที่ยงเป็นมื้อที่วัดใจกับเราด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้คือการเราจะกินคือเราสามารถกินได้แต่ก็คุมอาหารเนาะและพอมื้อเย็นนะคะแม่ใบไผ่ก็จะกินเป็นโปรตีนอย่างเดียวคือเรารู้สึกได้ว่า ร่างกายของเราอ่ะขาดโปรตีนจะเป็นตัวนี้วงกลมสีฟ้า แม่ใบไผ่จะกินโปรตีนนะคะก็ ส่งการบ้านไปแล้วเนาะกินโปรตีนช่วงเย็นแล้วก็ไม่กินอะไรเลยแต่ว่าเราต้องคำนวณโปรตีนดูนะคะว่าเราร่างกายของเรานะคะได้รับโปรตีนเท่าไหร่ถ้าวันนี้โปรตีนน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะคะต้องให้พอดีกับที่เขาสามารถช่วยในการเผาผลาญได้ไม่งั้นมันจะโทรมเหตุผลต้องกินโปรตีนอย่างแม่ไผ่หนักตอนนี้ประมาณ59ก็ต้องกินประมาณโปรตีน59กรัมเนาะวันนี้ก็เพิ่งกินไปก็คำนวณเนื้อสัตว์แล้วก็เกือบถึง <laughs> เกือบถึงนะคะก็ประมาณนี้เนาะ ก็เนี่ยค่ะวันนี้ก็ก่อนนอนนะคะก็จะกินสูตรสุดท้ายก็คือเพปโป้หลายคนถามว่าทำไมต้องกินหลายตัวกินตัวเดียวได้ไหมถามว่าได้ค่ะแล้วถ้าถามไผ่ถามกลับกันว่าคุณจะลดน้ำหนักครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายไหมล่ะถ้าคุณอยากจะลดแบบว่ากลับไปกลับมาอะไรก็แล้วแต่ฉันจะลดก็ได้ไม่ลดก็ได้ก็แล้วแต่สามารถกินแคลล็อกตัวเดียวก็ได้ก็เห็นผลค่ะเหตุผลที่แม่ไผ่อยากลดน้ำหนักเป็นครั้งสุดท้ายคือแม่ไผ่อยากไล่ไขมันดื้อบนหน้าท้องก็คือต้องกิน Off X ด้วย Slim Drink อะค่ะก็คือต้องกินตอนเช้าแล้วก็ต้องมีแคลล็อกในการช่วยบล็อกหลังจากนั้นนะคะช่วงเย็นเราไม่กินอะไรก็จะกินโปรตีนอยู่ด้านล่างนี้ก็จะกินโปรตีนช่องนี้นะคะแล้วก็ก่อนนอนถ้าคุณบอกว่างบน้อยกิน2ตัวนี้ก็ได้ค่ะแคลล็อกกับ โปร เพปโปก็เห็นผลแล้ว แต่ข้อดีเหตุที่กินทั้งหมด4ตัวนี้ค่ะเพื่อที่เราจะได้คอร์สเข้าคอร์สเรียนด้วยเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ทำไมเราต้องกินทั้งหมด4ตัวเนาะ เพราะแต่ละตัวทำหน้าที่ต่างกันมากนะคะเนาะเราก็ต้องแบบ ยังกินเดี๋ยววันนี้แม่ไผ่ก็จะ กินเพปโป้ก่อนนอนนะคะเราก็จะผสมน้ำแบบเดิม สูตรนี้นะคะเขาบอกเลย14วันหุ่นเปลี่ยน14วันหุ่นเปลี่ยนก็เตี้ย2อาทิตย์คุณยอมทนได้ไหม2อาทิตย์หลายคนบอกว่า กินอาหารเสริมชุดนี้แพงแต่ไผ่ถามกลับไปว่าวันนี้ กว่าเราจะอ้วนอะเราหมดเงินเป็นล้านคุณว่าจริงไหมเป็นแสนเป็นล้านแต่อาหารเสริมเนี้ยแค่หลักพันและทำให้คุณผอมการันตีเลยนะว่าทำให้คุณผอม คุณบอกว่าแพงไผ่ก็เลยงงแต่คุณกินให้ตัวเองอ้วนอะโดยที่ไม่ได้บังคับปากไม่ได้บังคับใจตัวเองเลยเจออะไรฉันก็กินหมด คุณหมดไปเป็นกี่แสนกี่ล้านแล้วว่าจริงไหมอ่ะไผ่ว่ามันก็ถูกเนาะ วันนั้นนะคะไผ่ก็คิดเหมือนกันว่าอาหารเสริมชุดนี้แพงแต่พอไผ่มันนึกกับมันกว่ากูที่กูจะอ้วนได้นึกกูก็หมดไปเป็นหลายแสนหลายล้านเหมือนกันเนาะ นี่ก็จะกินให้ดู ยังจะเล่นอีก <laughs> แล้วก็จะเขย่า อันนี้นะคะถ้าใช้ชงกับน้ำเย็นก็ได้นะคะน้ำธรรมดาก็ได้นะคะน้ำปกติ150 ml นะคะผสมน้ำเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีถ้ามีแก้วก็จะดีก็คือจะมีบอกเลย แม่ไผ่ก็ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายแม่ไผ่นะคะคือครั้งนี้จะเป็นการลดหุ่นของแม่ใบไผ่เหมือนกันสวัสดีค่ะแม่ติ๊กสวัสดีค่ะคือแม่ไผ่เล่าให้ฟังก่อนนะว่า จะทำทุกวันจนครบ14วันสวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะพอแม่ไผ่เริ่มจริงจังพอแม่ไผ่ กลับมาบิ้วหุ่นให้ตัวเองมีพุงอีกครั้งหนึ่งแล้วเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นเลยว่า มันเปลี่ยนหุ่นได้จริงๆจะพิสูจน์ทุกวันแม่ไผ่จะทำแบบว่าเค้กทุกวันกินอะไรก็กินทุกวันเลยก็คือจะทุกคนเห็นเลยเมื่อก่อนน่ะแม่ไผ่มาผอมได้หลายคนอาจจะไม่ได้เห็น before เนาะเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าสินค้ามันจะดีจริงไหมตอนนั้นนะคะก็กินตามสูตรเขาเนี่ยใช้สูตรนี้เลยกินเหมือนกันแต่ไม่ได้กินสูตร 444 IF ไม่ได้กินแต่รอบนี้จะใช้สูตร IF ด้วยนะคะเพื่อที่เราจะไล่ไขมันดื้อออกอย่างแท้จริงเลยนะคะเพราะว่าไขมันอยู่ในร่างกายอ่ะ เยอะก็ไม่ดีนะคะเพราะว่ายิ่งไขมันเยอะก็ทำให้เราเป็นโรคได้ง่ายขึ้นนะคะเนาะ อย่าเป็นคนแบบว่าหน้าเด็กตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยยิ่งไขมันเยอะในร่างกายไม่ไอ้นี่นะคะจะทำให้เราแบบว่าเป็นโรคได้ง่ายเราก็จะกินเนาะ วันนี้ก็สูตรสุดท้ายก็คือก่อนนอนของวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะส่งการบ้านค่ะคือกินเพปโป้ คุณแค่ซื้อนะคะลองกินแค่ใช้สูตรเซตเล็กค่ะประมาณ5วันลองเซตเล็ก5วันนะคะคุณได้แก้วฟรีด้วยนะแถมแก้วคุณก็ได้เข้าเรียนคอร์สนี้แล้วคอร์สเนี้ยค่ะจะเป็นคอร์สGoodbye My Fat นะคะ ใครที่แบบตั้งใจในการลดน้ำหนักนะไผ่ว่าช่วยได้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ป๊อกแม่กระติกสวัสดีค่ะ บอกก่อนเลยนะรอบนี้เอาจริงกับแบบว่าให้ทุกคนได้เห็นหุ่นแม่ไม้ไผ่เลย ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะค่อยๆทยอยถ่ายหุ่นดูนะคะวันนี้ก็เพิ่งแค่กินไปวันเดียวนะคะแต่กินวันเดียวยังไงวันนี้ก็รู้สึกได้เลยว่าร่างกายเบาลงมากเบาลงคือการลดหุ่นนะแม่ไผ่ย้ำนะคะต้องมีสติจริงๆนะคะแม่ไผ่เป็นคนชอบตามใจปากอะคืออยากจะกินอะไรก็กิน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 เลย แต่เชื่อไหมมันก็มีไขมันสะสมเกิดขึ้นถูกปะมันก็ไม่แบบว่าไม่โอเคแล้วหลังจากนี้พอแม่ไผ่กำลังจะหยิบเนี้ยสติมันเกิดขึ้นเลยว่าเฮ้ยไม่ได้กูเข้าคอร์สนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็เลยต้องวางคือวันนี้มีสติมากเลยในการจะกินอะไรสักอย่างคือแบบว่าคุมเลยว่ามีน้ำมันไหมมีอะไรไหมก็คือคุมนะคะมื้อเที่ยงก็จะมีการแบบว่านิดนึงเราก็จะกินอะไรที่เราชอบบ้างนะคะเราก็จะไม่กดดันตัวเองเขาบอกว่าการที่เราจะลดน้ำหนักได้นะเราต้องมีความสุขนะคะอย่าเครียดกับมันถ้าคุณเครียดนะคะสมองเนี่ยค่ะจะสั่งการเลยว่า เขาจะเรียกว่าไม่หลั่งสาร Growth hormone หรืออะไรเนี่ยถ้าเราเครียดปุ๊บอะค่ะจะทำให้ระบบการเผาผลาญของเราแย่อันนี้คือเราห้ามเครียดมันต้องเบิกบานมีความสุขในการลดน้ำหนักด้วยนะย้ำนะคะถ้าคุณทำแล้วคุณเครียดนะคุณอย่าทำยังไงก็ลดน้ำหนักไม่สำเร็จจริงๆเนาะเพราะว่าเราลดน้ำหนักแบบว่ามีความสุขลงไปด้วยกันนะคะประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้จะให้ ประมาณนี้สวัสดีทุกคนเด้อจ้า ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดต่อนะคะก็จะเป็นหัวข้อบ้านะคะ <laughs> เดี๋ยวกำลังคิดคอนเซ็ปต์อยู่จะทำแบบไหนดีนะคะเราเจอกันนะคะคลิปต่อไปบ๊ายบายแม่จะมาทั้งหมด14วันนะคะย้ำนะคะ ไปลองไปดูรูปแม่ใบไผ่ได้นะคลิปนี้นะคะมีรูปแม่ไผ่วันนี้นะคะพุงใหญ่มากลองดูได้นะคะ หลักฐานหลักฐานไปแล้วเด้อจ้าเจอกันใหม่